สวัสดีครับ รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เรามาแนะนำรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ เป็นรถโตโยต้านะครับไฮลักซ์รีโวจดทะเบียนปี 2019 นะครับ 2019 Z Edition นะครับ ดูรอบนอกกันก่อนมาพร้อมล้อแม็กนะครับ ยางใหม่แม็กสวยนะครับ จัดทรงเรียบร้อยนะครับ รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ สุราษฎร์ธานีนะครับ เสนอราคารีโวปี 19 Z Edition นะครับ 488,000 บาทนะครับ สวย ๆ เลยนะครับ ไมล์น้อย 50,000 กิโลครับ ภายในสวยใสครับภายในสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับเปิดได้รับประกันหลังการขาย 20,000 กิโลเมตร 6 เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์กันครับแม็กสวยๆนะครับ เช่นเคยครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนชำระเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ สวยๆ นิ่งๆ นิ่มๆ นะครับ สวยเดิมรถไม่ขยับครับ อย่าลืมนะครับ ชอบรถคันนี้ โทรสอบถามได้เลย 062-359-8000 นะครับ รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ สุราษฎร์ธานีนะครับ กับไฮลักซ์รีโวนะครับ ปี 2019 Z Edition นะครับ 488,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กดทักเพจเรามานะครับ รถบ้านสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ รถมือสองฟรีดาวน์ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์นะครับ รอบๆคันอีกสักรอบนะครับ สวยมากนะครับ พร้อมใช้รับประกัน 20,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับ สวยๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ สอบถามกันเข้ามา 062-359-8000 รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์กับไฮลักซ์รีโวจดทะเบียนปี 2019 นะครับ ราคา 488,000 บาท ขอบคุณมากครับ